Welcome to the Dead Zone โอเค วันนี้เราจะมาเล่น Prop Hunt กันนะครับ โอเค มาดูกฎดีกว่า กฎมันบอกไว้ว่า โดยผู้ซ่อนจะปลอมเป็นบล็อกต่างๆ แล้วก็หากผู้ซ่อนตายหมด ผู้หาจะเป็นคนชนะ หากเวลาหมด ผู้หาไม่สามารถหาผู้ซ่อนได้ทั้งหมด ผู้ซ่อนจะเป็นฝ่ายชนะนะฮะ โอเค สิ่งที่เราจะเป็นก็มีแคคตัส netherrack water sand snow block snow soul sand แล้วก็ pumpkin นะ คือ golden fucker นะหมายถึงฟักทองนะ โอเค เมื่อกี้ถ่ายแล้ว fail นะ ก็เลยเริ่มถ่ายใหม่ เมื่อกี้โอ้โหเล่นอย่างมันนะ run boy run run boy run นะ แล้วขอบอกไว้อย่างหนึ่งว่าคราวนี้ไม่ใช่โปรนะ หลังจากมีคนบ่น มีคน dislike คลิปที่แล้วนะฮะ เราจะไม่ใช้โปรนะจ๊ะ โอเค เราเป็นอะไร netherrack ไปแล้วเว้ย ไปแล้ววะ เราเป็นไอ้เจ้าหินเนี่ยนะฮะ โอเค ไป ฮึบ ฮึบ เราจะซ่อนเฉยๆได้ยังไง ไม่ ฟึบ เบ๊ netherrack อยู่บนต้นไม้ฮะ นี่แหละคือความอินดี้นะฮะ ฮึชึบ อู้ อู้ ความรู้สึกช้า สตีฟ สมสตีฟ ไปแล้ว เบ๊ โอ้ยเจ็บ เบ๊โอ้ย เฮ้ยแซนหวัดดี เราว่าเราไปซ่อนดีกว่า เดี๋ยวมันไม่เหมือนซ่อนหา เหมือนเราเป็นผู้หา โอเคไป มันมีอยู่ที่หนึ่งในเกมนะ ที่ว่ามันจะหายากอะแต่โดนลบไปแล้วมั้ง โอ้โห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 ใกล้สไตล์ อุ๊ยชุบ เราเนียนนะ เราเน้นเนียน เราเน้นเนียนนะ เราเน้นเนียนฟลิป หลักการหนีเดิมนะ เรากระโดดมานี่ ขึ้นไปนี่ กระโดดไปเลยนะ โอเค เรารออยู่ตรงนี้ ดีที่สุด เฮ้ย แซนไม่ อย่ามาตรงนี้ เนี่ย มันไม่สนุกอะมันยืนห่างเงี้ย บ่ได้ล็อกอย่างเงี้ย ไม่เอา โอ๊ย ไปไล่ตุ๋ยนี่พวกนี้ดีกว่า มันเป็น hunter อะ hunter ไอ้แซด hunter เหรอมึงอะ hunter เหรอมึงอะ hunter เหรอมึงอะ hunter hunter เหรอมึงอะ hunter เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบ อุ้ยหลักการหนีเราใช้ไม่ได้นะ เหตุการณ์ด่วนนะ ด่วนด่วนด่วน รุนแรงนะ ตอนนี้ด่วนนะ เฮ้ยชึบ ไปไหนแล้ววะ เสียงใครชักกระตุกวะ เฮ้ย อยู่ไหนวะ เอ็กซเรย์ไม่ได้ด้วยบอกว่าจะไม่โกง อุ้ยมีคนไปแล้วเว้ย มีคนไปแล้วเว้ยไปแล้วว่ะ อุ้ยสองแล้วเว้ยโอ้โห โอ้โห time เพิ่งอีก30 วิ มาแล้ว เราไม่อยู่แล้ว เรา run boy run แล้ว run boy run run boy run เฮ้ยชูฟลืบเรามันหลบอย่างเนียนนะ เนียนสุดแล้วตรงเนี้ย ปุ๊บปุ๊บชุบนี่ตรงนี้แหละสุดยอด very good perfect ดูชื่อนะชื่อมันไปไกลโอ้ไอห่านี่มาแล้วเว้ยห่านี่มาแล้วเว้ย ปั๊บปั๊บ ไม่รอดสุดท้ายก็ไม่รอด โอเคไป เราเป็น hunter มาละ เฮ้ยชิบอู้หูผ่านหน้ากูไปเลย ผ่านหน้ากูไปเลยนี้ ไม่ได้หรอก มาแล้วมาแล้วตัวเต็งตัวเต็งฮะพี่ ผมตัวเต็งฮะตอนนี้ ผมตัวเต็งฮะ ไปแล้วฮะวิ่งไปแล้ว โอ้โหสองตัวไปแล้ว วิ่งไปแล้วครับตอนนี้ กับบองเพชรไปแล้วนะ กูไม่เล่นกับมึงละ ดี ไม่เล่นละ ว่าเรา แล้วไม่ต้องมาถามนะว่าผมกากไหมนะอ้าว โอ้โหไม่โหดตีทีเดียวดับเลย สุดยอด ผมวิ่งเล่นดีกว่า อู้ตัดหน้าไปเลยกันเลยทีเดียวเชียว ไปไหนแล้ววะ ไอ้เหี้ยน่ะ แปลกๆไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะ โอ้โห อีกตั้ง330 นาที อีกชุบปุ๊บปุ๊บ เราเนียนนะมึงตีกูหาพี่อ้าว อะไรวะ โอ้โหไอ้เฮียนี่นี่เองไอ้เฮียนี่ อาเฮียลิอาลีเฮีย อาเฮียลิอาเนี่ยเฮีย มาแล้ว run boy run ไปแล้วกูไม่บอยเบยแล้วไปแล้วแยกแยกเอาโอ้โห hunter แม่งนี่ไอ้นี่ไอ้นี่เอา แถวแถวนี้เลย ก็แถวแถวนี้ นู่นไง โอ้แม่งโหด hunter win แน่นอนไป คอยอู้อู้อู้ชุตาอาสกะตุอะ ดูเหมือนผมไม่ได้ทำประโยชน์เลยนะ แหลกชิปไม่แหลกชิปหรอกครับผมลื่นนะ ถ่ายไปด้วยยังลื่นเลยนะเนี่ยปรับเท่าไหร่วะ normal กับ fast นะเนี่ย ยังลื่นปื๊ดลื่นปาร์ตเลยนะ นี่ออกไม่ออก ไม่ออกสัตว์ ไม่ออกไม่ออกอู้อู้อู้ชานาเกเนซี่ ตีกูทำไมเนี่ยฮะ ทำอะไรให้มึงฮะกูทำอะไรให้มึงฮะฮะฮะ เหลืออีกตัว ชนะแน่เราพิมพ์ไหมวะ มาแล้วฟลุป ปุ๊บปุ๊บ แป๊บๆนะฮะแป๊บๆโอเคเมื่อกี้ไอหยิบน้ำมาไปต่อ อู้ตรงหน้า เฮ้ยจะปึ๊บโอ้โหไอ้เชี่ยนี่ ทำไมไอ้เชี่ยนี่มันถึกจังวะไอ้ทรายเนี่ย หลุดจากสายตาได้ตลอดเลย ลุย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสโลว์โอ้โหแม่งวิ่งโคตรเร็วเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้วทางคู่ขนานนะไปแล้ว ดักหน้าเอาไม่ได้นะเย้ชนะเว้ยชนะชนะโอเคอีกเกม อ้าวแพ้ครับเมื่อกี้ อ๋อแพ้นี่เอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์สดสับตะไคร่กันด้วยนะโอเคครับสวัสดีครับ